นางฟ้าข้าวผัด สวยมากจนคนแห่อุดหนุนร้านแทบแตกเจ้าของร้านต้องให้กลับบ้าน นางฟ้าข้าวผัด สวยมากจนคนแห่อุดหนุนร้านแทบแตกเจ้าของร้านต้องให้กลับบ้านไวรัลพนักงานร้านอาหาร นางฟ้าข้าวผัด ดีกรีนางแบบสวยมากจนคนแห่อุดหนุนร้านแทบแตกเจ้าของร้านต้องให้กลับบ้าน เพราะรับลูกค้าไม่ไหว กำลังได้รับความนิยมอย่างมากสำหรับเชฟสาวคนสวยดีกรี นางแบบหลินตงเจ้าของฉายา นางฟ้าข้าวผัด โดยเธอทำงานในร้านอาหารที่เขตชูหลินเมืองนิวไทเปไต้หวันนอกจากใบหน้าที่งดงาม และความอารมณ์ดีแล้วว่าฝีมือการหั่นผัก และผัดข้าวของเธอยังดึงดูดสายตาอีกด้วยทำเอาผู้คนแห่แหนเข้าไปอุดหนุนร้านดังกล่าวว่าเป็นจำนวนมาก จนทำให้ร้านไม่สามารถรับรองลูกค้าทั้งหมดได้เนื่องจากลูกค้ามีจำนวนมากเกินไปจนผู้จัดการร้านถึงกับบอกให้เธอกลับบ้านไปก่อนโดยหลินตงก็ได้ออกมาโพสต์ถึงบรรดาสื่อ และแฟนคลับที่อยากมาทานข้าวผัดของเธอว่า จู่ๆก็มีลูกค้าจำนวนมากเข้ามาในร้านต้องขอโทษทุกคนด้วยหากมาแล้ว ไม่พบเธอ เพราะผู้จัดการให้เธอกลับไปก่อน เนื่องจากความนิยมของเธอทำให้มีลูกค้ามาที่ร้านมากเกินจะรับรองไหว จากข้อมูลพบว่าลินตงปัจจุบันอายุ 27 ปีเดิมที่เป็นนางแบบโฆษณา และพิธีกรรายการ ซึ่งเธอได้รับผลกระทบจากโรคระบาดทำให้เธอหันมาหาช่องทางเพิ่ม ซึ่งหลังจากฝึกฝนมากกว่า 2 ปีเธอก็กลายเป็นเชฟฝีมือเยี่ยมทั้งนี้เธอยังบอกอีกว่า เพราะโรคระบาดทำให้งาน และโฆษณาลดลงจึงตัดสินใจเรียนรู้ทักษะอื่นๆ เธอตั้งใจเรียนทักษะการใช้มีดและไปฝึกงานร้านอาหารของเพื่อนสัปดาห์ละ 2 วันทำแบบนี้อยู่ 2 ปี ด้านชาวเน็ตก็เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นมากมายต่างชื่นชม และอยากไปอุดหนุนร้านดังกล่าว ความคิดเห็นส่วนหนึ่งของชาวเน็ตกำลังฮิต ไปซื้อข้าวกันเถอะ ฉันต้องการข้าวผัดไข่ สาวที่ทำอาหารได้น่าดึงดูดมาก เดิมที่ฉันอยู่ในกลุ่มแฟนคลับแต่ฉันไม่อยากรู้ว่า ฝีมือการใช้มีดของคุณดีขนาดนี้มาทำอาหารกันเถอะ ข้าวผัดก็ดี